อ้าวจะมาเจ้า อ้าว ไม่ได้ที่ใช้สระผมอะ เออ
แล้วมาได้เลย
ใหญ่ เออ
นั่งแบบว่าได้ไง
ฝนมันตก
ของพี่อย่าเฮ็ดกล้อง
ที่นี่ยังไม่สวน
ย่า โอเค บาย
ข้านั่งกินข้าวยายบ่เนี่ยยายเฒ่านั่งกินข้าว
dog.
ฝนก็ตก ฝนก็กำลังตก
ขอกินน้ำแม่
อย่ากวนน้องลูก
อยากกินน้ำมันอะได้อยากเข้า
อยากเข่าเด้เข่าน้ำพ่อก็มีอยู่ ที่อย่าวนน้องให้น้องแป้วเข่าน้ำพ่อไป ที
อืมจ้า
<laughs>
นะนะ นะนะ
เอาอย่าเฮ็ดใส่กันนี่เหียเบิดแล้วเข่านะ เห็นบ่เข่าตกลงพื้นแล้วนะ
ไม่ไรนะเจ๊
ณณาหยิบเก็บข้าวขึ้นมาเร็ว ว้ายมันคือคำใหญ่แท้ <laughs> ฮัลโหล
มัน
หมดยังไหนแม่จ๋าดู
มัน
ว่าเนี่ยหมูเต้นออก หมดแล้วเหรอ
มัน
หมดแล้ว โอ้เก่งจังเลยอ่ะสวัสดีค่ะก่อน อ่ะสวัสดีค่ะก่อนเร็ว อ่ะลุกขึ้นก็ไหนยาย นี่เราบอกกินข้าวนะ มาลุกขึ้น ไหนยาย ยายใส่กางเกงพี่ ใส่โซเอาให้ยังกองก้นเสียวน่องวะ <laughs> เฮ็ดดีๆบางเสือมากระแรงยายเนี่ย เอา กล้องเหรอว่าชัดเว้ยจะเป็นแนวไหน เอาอะไรคะ โอ้ให้แม่เปิดน้ำให้เยี่ยม อันไหนใครเยี่ยม คนน่ะได้กินน้ำเหรอ ได้กินน้ำแล้วเสียงดี อ่ะเยี่ยมเยี่ยมเร็วเยี่ยม ไหนดูชุดยายสิ ว่าไงล่ะยาย มายายนา นาจ๋า หันมาเร็ว นาจ๋า อะไรล่ะยาย <laughs> ไม่ยังล่ะยาย ยายอันนี้ อะไรเลขออกเหรอลูก ฮะเห็นไหมกันน่ะ เลขออกอะไร ฮะ จ้าโอ้ สาธุโอ้ยคุณไปละยายอันนี้คุณ เอา ใบเลขบ่ลูก ใบหวยบ่ ใส่ ใส่ ออกบ่ ออกบ่ ฮะ ออกตัวไหน ฮะ ไหนชี้ดิ ไหนออกตัวไหน ไหนออกตัวไหนคะ ออกไหนออกไหน ออกไหนคะ ฮะ แป๊บ <laughs> ไหนออกอันไหน นานามั่วซั่ว มั่วซั่วแล้ว ไหนออกไหนชี้หน่อยค่ะออกอันไหน โอ้ยมั่วซั่วเถอะอีหล่ะ ใช้สีอันใดอีก บ่มี บอกดอกว่าสี่เท่าที่ไปแค่นี้ละ บ๊ายบายค่ะแล้วบ๊ายบายกัน
บาย
บายสวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะด้วยเร็ว หนูจ๋าสวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะด้วยโอ้โหท่าเธออย่างเท่เลยคุณกินน้ำมาเท่เปื้อนกางเกงอ่ะ
แต่
อ่ะสวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเร็ว
บาย
บาย สวัสดีค่ะด้วยสิคะ จ้าสวยๆก่อน จ้าสวยๆเร็ว
ย่า
เก่งมากค่ะ